สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยแอคคาเวเตอร์นะครับ คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ ไอ้หนุ่มเมกัน ลูกครึ่งจีนอเมริกันนะครับ CAT 320 D2GC นะครับผม4สูบนะครับตัวนี้นะฮะ เครื่องยนต์ Cat C 7.1 นะครับ 4 สูบเทอร์โบ common rail นะครับ145 แรงม้านะครับ น้ำหนัก 20 ตัน ขนาดบุ้งกี 0.9 นะครับ ช่วงล่างนี่ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ roller 7 carrier 2ใบแท็ก 80 เซนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม สำหรับรุ่น D2 นะครับรุ่นเก่านะครับ D2 เฉยๆเนี่ยจะเป็น320 D2 เฉยๆไม่ต่อท้าย GC นะครับจะเป็นเครื่อง6สูบนะครับแต่ตัวนี้จะต่อท้ายว่า GC นะครับ จะเป็นเครื่อง4สูบ ก็เรียกว่ารุ่นนี้เนี่ยทำมาตอบโจทย์ในเรื่องการประหยัดนะครับ แต่จะเป็นรุ่นใหม่กว่านี้ก็จะเป็นโฉม Next Gen นะครับ320 GC เหมือนกันนะครับแต่เป็นโฉม Next Gen นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเร็วกว่านี้นะฮะ4สูบเหมือนกัน อันนี้เรามาดูโฉมเก่านะครับโฉม D2 นะฮะ น้องเล็ก โฉม D2 นะครับผม CAT 320 D2 GC รุ่นประหยัดนะครับ คันนี้ออกมา 7-8 ปีแล้วนะครับแม่ รูปโฉมนะครับสภาพโดยรวมยังใหม่เหมือนเดิมนะครับ ควันไม่มีไหลนะครับควันไม่มีออกเลยนะฮะ D2 นี่เป็นรถที่ ใช้ดีนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับที่ผมขับมาหลายปี 4-5 ปีนะครับ ปัญหาจุกจิกต่างๆไม่ค่อยมีนะครับ เป็นรถที่ไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะครับเป็นรถที่พอประมาณนะครับกลางๆ ตัว6สูบออกมานะครับตัวนี้จะตามมาทีหลังนะครับ เขาเรียกว่าทำมา แข่งกับค่าย4สูบนะครับ ดูแลดีมากเลยนะครับ สียังเงาอยู่เลยนะฮะ อันนี้เขาเคลือบไปนั่นนะครับ เคลือบไปอะไร พลาสติกใสๆนะครับ กันสีถลอกนะครับ เวลาย้ายนะครับ เวลาย้ายหน้างานทีเนี่ย เวลา ขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ มันจะมีพวกไม้พวกอะไรนะครับ เฉี่ยวไม้ขูดไม้อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะทำให้สีไม่ถลอกนะครับ โดนแค่พลาสติกด้านนอก ส่วนถ้าเกิดว่าพลาสติกเก่านะครับ เริ่มจะเสียเขาก็จะลอกออกแล้วก็แปะใหม่ เหมือนแรปอะไรประมาณนั้นนะครับ แรปสีนะแต่สีขาว <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูมุมมองเด็กออยเลอร์นะครับสำหรับ CAT320D2GC นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้ไปก่อนนะฮะ แหมบันท้ายเนี่ย ช่างสวยงามเหลือเกินแม่สาวน้อย <laughs> สวัสดีครับป๋าคนขับ สวัสดีไปยังน้าคนขับด้วยนะ พี่คนขับด้วยนะครับ เจอคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้บุ้งกีเล็กมากเลยนะครับ แค่ 0.9 นะครับ ไม่ถึง 0.93 ดีนะฮะ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีกี่โหมดนะครับ น่าจะมีแค่โหมดเดียวหรือเปล่านะ ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจมันตัวนี้นี่ไม่เคยได้ลองขับนะครับ แหมเชิบเชิบนะครับ สบายสบายชิวๆ <laughs> ท่อเล็กมากเลยนะฮะ เสียงมันจะตู่ตู่ตู่เหมือนน้ำมันตันนะประมาณนั้นนะครับ 4 สูบ ประหยัดดีนะครับ เพราะว่า เคยถามป๋าคนขับก่อนนู้นนะครับผม ถามว่านะนี่มันตัวนี้เนี่ยมัน 200 ลิตรเนี่ยได้กี่ชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่าได้ประมาณ 17-18 ชั่วโมง โอ้ ประหยัดดีนะ ประหยัดมากเลยนะฮะ เจ้าของที่งง เอ๊ะ มาถ่ายอะไรวะ ถ่ายคลิปนะครับผม คลิปลง YouTube นะครับ ไม่ยูทูบเบอร์ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แน่นอนนะฮะ <laughs> ถ่ายแค่รถนะครับผม <laughs> ไม่บอกสถานที่ทำงานแน่นอนนะครับ <laughs> ใครที่เข้ามาดูเนี่ยจะหลอกถามผมเด้อไม่บอกหรอกจะบอกให้ บุงกี่แคทเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ รูปทรงเขาเนี่ยมันจะแหลมๆนะครับโค้งๆนะครับ เขาเรียกว่าสร้างมาเพื่อเจาะแข็งเจาะดานโดยเฉพาะเลยนะครับ แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับบุงกี เป็นเหล็กที่ดีมากนะฮะ ต้องยอมรับเลยนะครับเหล็กของแคทเนี่ยสุดจัดประหลัดบอกนะครับประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดอะ <laughs> เอาพี่ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ